กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับผมและวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับผมพัดปาเซนะครับผมวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวล่ามาไวนะครับผมกับข่าววงในที่ Exclusive สุดๆนะครับสำหรับเจ้าซีรีส์สาม ของเรานั่นเองนะครับโดยที่ข่าวในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตกันนะว่าซีรีส์สามตัวปัจจุบันเนี่ยรหัสตัวถัง จี ยี่สิบ นะครับซึ่งเปิดตัวเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับแล้วก็มาเริ่มขายที่ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สิบเก้า นะครับและมีตัวประกอบไทยมาให้เรายนโฉมกันในราคาที่น่ารักสุดๆเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ ครับนับมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยก็ประจวบเหมาะ เป็นเวลาเกือบๆสี่ปีไปแล้วนะครับก็ณตอนนี้ ทุกคนน่าจะทราบข่าวแล้วแหละแล้วก็ผมเองก็ได้ทำวิดีโอไปแล้วนะครับเกี่ยวกับตัว แอล ซี ไอ ที่เขากำลังจะมานะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เพียงแต่ว่าตัวแรกเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเอาตัวไฟฟ้าล้วนมาเลยหรือว่าจะเป็นตัวปลั๊กอินนะครับซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้อง ติดตามข่าวสารกันอีกทีหนึ่ง ในส่วนของราคาเนี่ยผมเดาว่ายังไงน่าจะต้องแพงกว่าตัวเก่าแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากตัว supply chain เอ่ยนะครับราคาวัตถุดิบต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงดอกเบี้ยของทางฝั่งยุโรปนะครับที่ไม่ใช่สิเป็นดอกเบี้ยโลกนะครับที่อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับทำให้ต้นทุนต่างๆเนี่ยแพงขึ้นแน่นอนนะครับผม อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า จี ยี่สิบ ตัว สามสองศูนย์ ดี เนี่ยสำหรับตัวดีเซลนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่ไม่ชัวร์เลยจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนตัวยงของอ่าตัวเครื่องดีเซลของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับอาจจะต้องทำใจเลยนะครับว่าตัวหน้าเนี่ยถ้า แอล ซี ไอ มาแล้วอาจจะไม่มีมาให้แล้วนะครับเนื่องจากเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขาปล่อยมลภาวะเยอะกว่าตัวอื่นมากๆนะครับแล้วก็โดนภาษีค่อนข้างเยอะนะครับผมพวกภาษีมลพิษต่างๆอะไรแบบนี้นะครับเลยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะมีแนวคิดที่ เปลี่ยนไปในการทำตลาดในเรื่องของรถปลั๊กอินแล้วก็ตัว ไฟฟ้าล้วนมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะหายไปเลยหรือเปล่านะครับแต่ว่าท่านใดนะครับที่ยังสนใจอยู่นะครับแล้วก็ยัง คิดว่าเอ๊ะจะรอดีหรือไม่รอดีนะครับลองชมคลิปวิดีโอของผมตัวก่อนหน้านี้เปรียบเทียบการตัดสินใจได้นะครับผมแล้วก็แต่แต่ยังไงเนี่ย ในเรื่องของสต็อกรถนะครับอ่าสต็อกรถของรหัสตัวถัง จี ยี่สิบ เนี่ยยังไงตอนนี้เนี่ยจะเป็นสต็อกสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะโชว์รูมไหน dealer ไหนนะครับสต็อกตอนนี้จะสิ้นสุดหมดแล้วหมดเลยนะครับผมไม่มีการเพิ่มสต็อกของตัวรหัส พี แอล ซี ไอ แล้วแน่ๆนะครับก็ท่านใดที่ยังสนใจนะครับอย่ามัวแต่รอช้านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่ขึ้นแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ราคาดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ราคาตัวรถนะครับผม ไม่ไม่มีหวังแน่นอนนะครับว่าอะไรจะดีขึ้นนะ <laughs> มีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆนะครับก็สำหรับท่านใดที่ ยังยังอยากได้อยู่นะครับก็รีบตัดสินใจกันนะครับเพราะว่า ทั้งราคาต่างๆเนี่ยมีแต่ขึ้นแน่นอนนะครับโอเคก็คลิปนี้จะขออนุญาตรวบรัดประมาณนี้นะครับไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับผมก็ท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามสต็อกสินค้าโทรมาสอบถามตัวเทสไดกันได้นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ